สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอ่า ก็เหลืออีกแค่นะครับหกวันเท่านั้นเท่านั้นนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับนะครับ สำนักนะครับมาตามสัญญานะครับ เลขรัฐบาลนะครับขอแค่คำขอบคุณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับคำว่าติดตามนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับอ่านะครับมาตามสัญญานะครับก็ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะครับงวดนี้นะครับแอดก็ไปหามานะครับจากต้นฉบับกันเลยนะครับต้นฉบับนะครับงวดนี้ก็ให้มานะครับเป็นสี่หกสามนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสี่หกสามนะครับ นี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับเลขในดวงใจก็สามารถนะครับนำเลขนี้ไปลุ้นโชคนะครับอ่า นะครับใน อ่าซื้อลอตเตอรี่นะครับเผื่อมีดวงนะครับไม่แน่นะครับคุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับ เพราะว่าดวงคนเราก็ไม่แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ